สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการเด็กเกษตรมือใหม่นะครับ คลิปนี้นะเป็นคลิปรีวิวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะผมพามาดูพามารู้จักนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับสีเหลืองๆทองๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับผม ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าบอลวาล์วทองเหลืองนะครับผม ขนาด1นิ้ว ครับขนาด1นิ้วนะครับ1นิ้วเปล่าวะ1นิ้วนะโอเค ครับเจ้าตัวนี้นะครับผม บอลวาล์วทองเหลืองนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับตัวนี้ทำหน้าที่ในการเปิดปิดน้ำนะครับผมเปิดปิดการจ่ายน้ำนะครับ นี่ แล้วมันทำงานยังไงนะครับเผื่อใครสงสัยทำงานยังไง หมุนครับนี่ผมหมุน นี่ นะครับเหนียวแน่นทนทานนะครับผมน้ำไม่รั่วซึมอะไรแน่นอนครับ นี่นะครับการทำงานเดี๋ยวลองดูด้านในนะลองดูด้านในโฟกัสด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะหมุน ปึ๊บนี่นะครับปึ๊บ นี่นะครับประมาณนี้ หมุนปิดนะครับ โอเค นี่ การทำงานมันก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยมีตรง หมุนนะครับที่หมุน เปิดปิดนะครับเหมือนก๊อกบ้านนะครับผมนี่อันนี้เป็นวาล์วนะครับวาล์วทองเหลืองนะครับหนาแน่นทนทานนะครับ เราจะลองวัดดูนะผมว่าเจ้าวาล์วทองเหลืองขนาด1นิ้วเนี่ยมันหนาเท่าไหร่นะครับ ผมลองวัดดู ความหนาของมันนะผม ดูนะครับ โอเค ความหนาของมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับผม อยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับ นี่ 3.2 มิลนะครับตีไป3มิลโอเคประมาณ3มิลนะครับมีอะไรอีก
อ่า
ความยาวนะครับ ความกว้าง นี่ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ ให้ดูนะผม62มิลนะครับ62 มมนะครับผม mm มิลมิลนะครับโอเค มาต่อไปเหลืออะไรนะ
ความสูง
ความสูงของอะไรเจ้าตัวทั้งตัวนี้ทั้งตัวนี้
อืม
วัดให้ดูกันนะครับ ความสูงของมันนะครับ
มือสั่นนะลูก3 2 1โอเคมาปึ๊บ
นี่นะครับความสูงของมันนะครับ 70นะครับผม นี่วัดใหม่ 72นะครับ 72.4 นะครับ 12.4 มิลนะครับนี่ใช้อันนี้เราใช้เป็นเวอร์เนียร์นะครับในการวัดนะครับผม นี่ด้านในนะครับ ขนาดอันนี้เป็นเกลียวในนะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นเกลียวในสามารถใช้กับตัวท่อนะครับต่อตรงเกลียวนอกได้นะครับแล้วก็หมุนใส่นะครับ อันนี้อยู่ที่การปรับใช้ของแต่ละคนนะครับผมแต่เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวเกลียวในอย่างนี้เลยเกลียวในขนาด8หุน บอลวาล์วทองเหลือง1 นิ้ว8 หุนนะครับผม ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมแต่ผมทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวขึ้น เราจะขึ้นให้ดูนะครับเบอร์โทรไลน์นะครับผมแล้วก็นี่นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าใครอยากโทรมาหาผมนะครับ จากเบอร์น้องคิงนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ดีกว่านะครับโอเคก็สำหรับคลิปจะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ